สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะ FC ค่ะผัดผักบุ้งผัดผักกระเฉดใส่แคบหมูค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะเครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะผักเราจะเป็นผักบุ้งกับผักกระเฉดนะคะผักกระเฉด รวมกับผักบุ้งค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะมาดูด้วยกันค่ะช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ผักลงไปค่ะ ผักบุ้ง ผสมกับผักกระเฉดค่ะ ก็ ท่าทางจะอร่อยมาก ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ผงชูรสค่ะ ผัดเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะอาศัยความเร็วนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ น่าอร่อยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ผัดผักบุ้งผักกระเฉดไฟแดงค่ะ สองอย่างรวมกันเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ มาค่ะ FC ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดไม่นานนะคะ โอ้ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักเลยค่ะ เราจะผัดไม่ปั๊บนี่ค่ะ ผัดผักบุ้งผักกระเฉดไฟแดงค่ะ แซ่บๆแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ผักกระเฉดน้องเตือนใจเก็บมาค่ะกับผักบุ้งค่ะแซ่บๆเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ โอ้โห มาพี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะตักขึ้นมาให้ FC ดู ว่าแคบหมูชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง สุดๆสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง ดูชิ้นแคบหมูนะคะนี่ค่ะคุมพันตักให้ FC ดู ว่าชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่ค่ะ ปั๊บนี่สุดยอดเลยค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว นี่สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผัดผักบุ้งผักกระเฉดไฟแดงค่ะใส่แคบหมูค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะผัดผักบุ้งผักกระเฉดไฟแดงใส่แคบหมูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ